แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดสปุกนิกปาปิยองอูดอูด
แคปเจอร์แคปแคปแคปเจอร์ ปีหน้า เราต้องได้ห้าดาว ปีนี้สี่ดาว ใช่ไหมใช่ไหม จิบกันใส่ว่าสิมีกันและกัน พอพอ
วันนอน
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหม ทุกสิ่งเดิมของเธอนั้นทำให้ปวดใจ ได้ไหม สักที เธอไม่รักก็ปล่อย กัน ไป ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหม ทุกสิ่งเดิมของเธอนั้นทำให้ปวดใจ ได้ไหม สักที เธอไม่รักก็ปล่อย กันไป
พี่แชมป์อยู่โรงเรียนอะไรคะ
นี่ครับ
โรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียน
บลยนต
นะครับ บล ยนตครับ
บุรีรัมย์
ครับผม
เออ โรงเรียนอะไร โรงเรียนอะไร
บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับ
โรงเรียนบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับ อันนี้อันนี้อันนี้วันนี้แสดงเป็นเด็กไม่ดี ไม่ค่อยได้มาเรียน
เลยไม่รู้จักชื่อโรงเรียน
<laughs>
แต่อันนี้เขาไม่ต้องใส่นะ
ตื่นเต้นครับผม แต่ก็เต็มที่ครับ มันมันต่างทุกปีครับ เพราะว่าการแสดงเราเปลี่ยนไปทุกปีครับ จากเต้นงานถนัดของเราคือเต้นวันนี้ต้องร้องเพลง
ตุ๊บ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 เลยครับ ปีนี้คนมาเยอะ ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ ครับผม ขึ้น ขึ้นเวทีทุกปี แต่ว่าวันนี้ปีปีเอ่อปีนี้ได้ห้าแชมป์ครับ แตกต่างกัน ปีต่อไปก็ต้องเอาเอาให้ได้มากกว่าเดิมหกหกถ้วย
เด็กแว้นครับ เด็กแว้น
โอ้โห
อายอาย อายมาก ครั้งแรกเลยครับ เต็มที่ครับ
Capture Cap Cap Capture เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องติดตามดู เดี๋ยวดู วันนี้แสดงเป็นนักเรียน รู้สึกดี รู้สึกดี เกินเกินเกินความเป็นไอ้นี่มาแล้วอ่ะ เกินเกินจุดนี้มาแล้ว
ปีแรกครับ ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้วสภาพอ่ะไม่เหลือแล้วแสดงเป็นผู้หญิงหลั่นล้าครับ เป็นแดนเซอร์ โอ้ ไม่เคยทำครับ อันนี้ครั้งแรก ก็ยังไม่เต็มที่ที่สุดครับ เพื่อคุณสองทุกคนครับ
ครับผมชื่อสถาพรแดงศรีครับผมเป็นนักเตะใหม่ครับเป็นแดนเซอร์ผู้หญิงหลั่นล้าครับดูสภาพแล้วตัวเองไม่เหลืออะไรแล้วครับไม่เคยเลยครับผม เป็นครั้งแรกครับกดดันเหมือนกันว่าแฟนบอลเยอะก็ไม่เคยเจออย่างนี้ก็จะพยายามทำตัวเองให้ดีที่สุดครับผม
ครั้งแรกเลย ปีแล้วไม่ได้แดงครับปีที่แล้วมาถึงปุ๊บเล่นเลย ครั้งนี้ครั้งแรกครั้งเดียว ใครไม่รู้อ่ะผู้หญิงอ่ะจำชื่อไม่ได้แล้วอย่าว่าแต่แต่งตัวเลย แค่แนวเพลงก็ ห่างคนละคนละโยชน์แล้วอ่ะ เอาตรงว่าตอนนี้เนื้อเพลงหายหมดแล้วลืมหมดแล้ว
โอ้ตื่นเต้นมากเลยครับ ไม่เคยครับนี่ครั้งแรกครับหนุ่มฟ้อหล่อหล่อเฟี้ยวครับ ครับก็ก็ต้องเต็มที่อะครับ ก็จะพยายามทำให้แบบแฟนบอลมีความสุขให้ได้ครับ
Very good, very good. ไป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  Good, good, good. แล้ว
ปีแรกเข้ามาได้จัดเต็มเลยครับผมหนักใจแล้วก็ภูมิใจมากครับ
แจ๊คชวนชื่นกำลังปั๊มเวทเอายิ้มหน่อยแจ๊คแจ๊คยิ้มยิ้มยิ้ม
ลองเบียร์
จังหวะเนี่ยจังหวะที่
ยังไงพี่ยังไงยังไง
จังหวะที่เขาแย่งกันสองคนเออเราต้องออกจริตแบบว่ากูไม่ใช่ผู้ชาย เออ เล่นยาวเลย
น่าจะได้แล้วแหละ
ใครว่าสิบอกทีมกัน
ไม่ร้องไม่อยาก
ผมบอกว่า นมใหญ่มาก
เออแสดง แสดงเป็นต้น ตึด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  ก็ดีใจนะพี่ที่แบบว่าเหมือนได้ตอบแทนแฟนบอลนะครับที่แบบว่าทำให้แฟนบอลยิ้มทำให้แฟนบอลสนุกผมก็ดีใจที่แฟนบอลหนุนหลังพวกเรามาตลอด แล้วก็ปีหน้าพวกเราจะทำให้ได้แชมป์ทุกแชมป์ต่อไปครับ จะไปกดดันทำไม ปีแรกเราก็ได้เรียนรู้อะไรไปแล้วเราก็ต้องมีประสบการณ์เพื่อจะทำในปีต่อไป รู้เรื่องรู้เรื่องโอเคนะ
พี่ว่านะ เตะบอลอ่ะ ไม่ตื่นเต้นเท่านี้เลย แต่ถ้าเพื่อแฟนบอลอ่ะทำได้อยู่แล้วสบายสบายสบาย สู้ตายครับผมเขามีกล้องห้วยไล่ใช่ป่ะอันนี้กล้องหนึ่งงานนี่ไล่หนึ่งก็ไม่มี <laughs> สู้ตายครับสู้ตายครับสิบห้าชั่วโมงดูตาดิ ยังไม่ได้นอนเลยวันนี้คนเยอะมากแล้วแบบว่าตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่าไม่ไม่คิดว่าจะมีแฟนบอลมามาให้กำลังใจเราแล้วก็มาฉลองแชมป์กับพวกเราแล้วก็มา ฉลองส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่กับพวกเราด้วยเยอะขนาดนี้นะเพราะว่า มันมันเป็นอะไรที่แบบ สุดๆสุดๆจริงๆรวมถึงที่เราได้ห้าแชมป์ด้วยแล้วก็มีคนที่เขาชื่นชมในตัวเราแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจเราเยอะๆขนาดนี้ก็ก็ดีใจครับดีใจมากๆครับ ขอบคุณครับ
แจ็คสปุงนิกปาปิยองอุดอุดครับ มาแล้วมาแล้วกองมวยไล่กองมวยไล่มา
ว่าสิหักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกัน
โอ้แล้ว ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่า เออก็เป็นงานแรกที่ต้องถอดเสื้อเต้นด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องจำบทได้ด้วยเพราะว่ามีสามถึงสี่ สามสามถึงสี่โชว์ที่ต้องที่ต้องเล่นครับก็เพื่อแฟนบอลบุรีรัมย์ครับก็ทำได้ครับ เหนื่อยแต่ว่า เพื่อให้พวกคุณมีความสุขมากกว่าครับก็ทุกคนก็ตั้งใจซ้อมดีอะไรเงี้ยครับก็ ทุกคนอยากอยากให้งานออกมาดีอะไรเงี้ยครับก็ ก็พยายามทำให้ดีที่สุดในวันนี้ครับก็เป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับก็รอดูครับข้างบน
อ๋อนักเรียนพี่นักเรียนบาปบริสุทธิ์ครับซ้อมสนุกครับ ก็ ตื่นเต้น ที่จะได้ขึ้นเวทีกดดันครับแต่ว่าก็ทำให้ดีที่สุดครับเพื่อแฟนบอลบุรีรัมย์ทุกคนครับ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเลยที่ได้แต่งตัวแบบนี้ครับ <laughs> แสดงเป็นเด็กแว้นครับวันนี้แสดงเป็นเด็กแว้นไม่เคยครับเป็นครั้งแรกก็จะทำครับเมื่อวานก็สิบสี่ชั่วโมงครับก็พร้อมครับทำเต็มที่ถึงขึ้นเวทีไปก็ทำเต็มที่ คิดว่าผลงานจะออกมาดีครับ
เฮ้ย ตอนนี้ครับเราอยู่กับ top score ไทยพรีเมียร์ลีกครับดูสภาพตอนนี้ อ้าวโชว์หน่อยหนึ่ง step one step โชว์
มันมันมันเข้ามาแป๊บนึง ไม่มาไม่มาเนี่ย
ผู้หญิงสำรองผู้หญิง
ฮะ
ผู้หญิงเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
ลืมลืม ลืมตัวลืมตัว
เรียก
วันนี้วิ่งในฝันเลย สาวในฝัน ของปลอมเนี่ย
ของจริงครับของจริง
จบแล้วจากครึ่งแรก เอาชนะสองประตูขึ้นไป
พอแล้ว
เอาเดี๋ยวยืดก่อนยืดก่อนยังไง ยืดเออพี่ลินถ่ายไว้พี่ลินถ่ายไว้
เอาเฮ้ย วันนี้เล่นแมตช์เล่นในบ้านสามแต้มเท่านั้น ช่วยกันเล่นช่วยกันไล่ pressing ตลอด จบด้วยการทำประตูต้องจบตั้งแต่ครึ่งแรก มึงรักแฟนบอลแค่ไหนสายตูนแค่นั้น มีสมาธิด้วยกันหนึ่งสองสาม